กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ ฟาร์มกบครับผมฟาร์มกบ แต่ว่าบ่แม่นไปซื้อกบมา อ่อมมาขัวได้อครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิงตัวเลขอยู่น้ำกบด่างครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมาที่พ่อเที่ยงพาท่านผู้ชมไปติดตามกับนายาเพิ่นว่ามันจะออกเป็นมือคล้ายๆว่าก่อนหวยจะออกนะครับ มันจะเห็นแบบชัดเจนเลย ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ กะเป็นวันที่31เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ ฟาร์มกบนายาอยู่อำเภอกันทรลักษ์เพื่อว่าจะไปส่องเบิงหรือว่าไปสอบถามกับนายาว่า เห็นหรือยังตัวเลขอยู่กับกบด่าง ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าจะเห็นหรือบ่เห็นไปครับ เดินทางไปหานายา นี่ยังก่อนนายา
นี่ตัวเจ็ดมันเก่ามันน่ะกลายเป็นเลขเก่าเลยพี่ใหญ่ เออนี่นะ มันสิบ่หัวเป็นเลขเจ็ดคือบางหันสิกลายเป็นเลขเก่า
บ่แม่น
แม่นบ่
ยังอยู่เขา
บ่คือเปลี่ยนแล้วเดินี่
จะกลายเป็นขาวเนาะครับเนาะ
มันเป็นโมนนะเนาะเป็นโมน
ครับ
จ้ะ
แต่ตอนทำมางวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมดำเด้
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะแอดมินก็ได้เดินทางมาที่
ดำ ด่างแต่ว่า ช่วงนี้เป็นมนๆคล้ายๆเขาจะขาวนะครับท่านผู้ชม
บ้านของนายานะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่ว่าจะมาติดตามเลขกบด่างให้นะคะเพราะว่า
นี่เลขสอง นี่ตัวเพิ่งหัวนี่เลขสองอยู่เลยนะ
ในงวดที่แล้วนะคะที่ออก 7227 อ๋อออก
สองอย่าง
72 นะคะท่านผู้ชม เพราะนายานะคะก็มองเห็นตัวเลข
นี่ได้เลขเก่าอันมาทางนี้เลขเก่า
อยู่ในตัวของกบด่างนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน
นี่ตัวนี้หน่อยหัวเลขเก่านะ นี่
โทษ
ขออนุญาต
นะคะ
ด้วยนะ
เพิ่นเนี่ย
จ้ะ
ไปส่องดูกับนายากันนะคะ โดยที่จะให้นายานะคะ พาส่องดูนะคะว่างวดนี้ประจำงวดวันที่
ตัวนี้สองปะ ตัวนี้เก่านี่
1 พฤศจิกายนนายาเห็นเป็นตัว
สองเก่า
สองเก่า
ไหนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไป
เออ
นี่
ใช้นายาใส่
รับชม กันนะคะ
นี่
ตัวนี้เลขสองตัวนี้เลขเก่านี่ บนหัวเพิ่น
แม่นบ่ลุง
มันเป็นหัวเลขเก่าเลยจ้าเห็นบ่ปะ
นี่ บ่เลขสองนี่บ่ นี่บ่
จ้า
นี่เลขเก้าบ่นี่
จ้าตัวเลขเก่านี่
นี่
เดี๋ยวเราต้องอวยตามทางครับท่านผู้ชมเนาะอวยมาทางพี่
แม่นอยู่
ตามที่นายาเราว่าเราเห็น แต่มันก็จะเห็นแตกต่างกัน
ทางเนมใกล้ๆเห็นบ่ทางใต้ก็เป็นสองเก่าอยู่เด้
สี่มั้งครับ
นี่ตัวนี้เลขสอง
อืม
ตัวนี้เป็นเลขเก่าเห็นหัวมันมาลงมายาวพี่
โทษนะครับเด้อ
ตัวนี้เลขสอง
โอ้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 
ตัวนี้เลขเก่านี่ยาวมาพี่
โอ้มันจะเป็นตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
จ้าเป็นตัวใหญ่
เขาจะสังเกตตัวหน่อยครับมันเป็นตัวใหญ่เลย
นายาขอหันมาทางนี้จะเข้าได้ไหมคะ
นั่นเป็นสองกับ แต่สองนี่เห็นชัดเจนเนาะลุงเนาะ ชัดเจน แต่เลขเก้านี่ผมบ่มั่นใจครับท่านผู้ชม การท่านผู้ชมเบิ่งไปกับพร้อมๆกันกับ
จ้า ต้องเบิ่งพร้อมๆกัน
ครับ
นายากับ พ่อเทืองเนาะครับเนาะเพราะว่าพ่อเทืองนี่ตามจริงเห็นอยู่ครับเลขสองยอมรับว่าเห็นเลขสองอยู่แต่เลขเก้านี่
นายาเห็น เอาบอกก็เลยช่องสตาร์ดา
เลขเก้านี่บ่ชัดเจนปานใดก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
แม่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการให้ซ่องเบิ่งนำกันครับ
เพราะว่าเพิ่นเริ่มขาวแห้งแล้วนะ
เนาะ
แต่ก่อน
แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ขาวแห้งบัดนี้มันสิเป็นเลข4
มันดำ
นายาเห็นตัวใดนะคะนายา
เลข แต่ก่อนเพิ่นขาวบ่ทันแห้งมันสิเป็นเลข2 2 2 4อยู่บ่นี้2อยู่นี่
อืมค่ะ
ก็คือเห็นเลขเก่าบ่นี่นะเห็น3โตนะนี่เพิ่นเริ่มขาวแห้งแล้ว
ค่ะ
เอาวางลงในกะละมัง
เพิ่นสิดอนกว่าเก่าเลยนะ
โอ้เพิ่นสิดอนคล้ายๆว่าสิออกขาวบ่นี่
เพิ่นสิออกขาวขึ้น นี่เลข2นี่เลข2แต่เลขเก่านี่สิน้อยเทิงหัวเพิ่นนี่
ครับ เบิ่งไปนำกันเด้อครับท่านผู้ชม
แต่2นี่สัตว์อยู่
สองนี่ชัดเนาะครับเนาะ
อันคันเบิ่งน้อยมาทางนี้ก็คือเลข4เนาะ
แม่นบ่
ขอโทษเด้อพ่อเทือง
เอาเลย
แอดมินได้เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางผีเบิ่งก่อน
เอาเลย
เบิ่งไปนำกันครับว่าสิเห็นตัวใด
เพราะเพิ่นสิขาวขึ้นแล้วคันดำบางหันของเห็นสัตว์
เนาะ ว่างหันดำเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่เริ่มขาวแล้ว
เลขเก่าเพิ่นก็ขึ้นอยู่เป็นคู่อยู่เด้อน่ะ
โอ้ครับครับ
แม่นบ่น่ะยายเห็นเป็น29
จ้า
ใช้ได้เก่าอยู่ใช้สี่ให้เบิ่งใหม่นะ
นี่เลขเก่ามันสิมาหัวบ่นี่ก็เห็นนี่มันโนนๆนี่ มันสิโนนขึ้นเห็นบ่
มันแล้วแต่สายตาแต่ละคนครับลุง
นี่เด้นี่เห็นในกล่องอยู่นะ
เนาะโอ้ได้เก่าเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่
จ้า
ครับแล้วแต่สายตาเนาะครับเนาะ
เก่าสิขึ้นโนนๆ
แต่ผมว่าเห็นเป็นเลขเห็นแต่ว่าตรงนั้นผมก็เห็นไกลๆก็ยังเลข7ผมบ่บอกเลย
บ่
แต่บ่ว่าดอกเพราะว่าเอาตามนัยยะ
ก็แล้วแต่โชคเนาะ
แมน
เดี๋ยวจะโชคลาภไผมันเนาะครับเนาะ
จ้าให้เพิ่นเบิ่งเอา
ให้เพิ่นเบิ่งเอา อ่ะ พอเทือง
เอาเลยเอาเลยบ่เป็นหยัง
เห็นแล้ว เบิ่งครับเบิ่ง
เห็นแล้วมันสิย่านเพิ่นเต้น
ค่ะท่านผู้ชมเราก็ไม่ส่องนะคะ เดี๋ยวจะให้นยานะคะนยาพาส่องดูนะคะนยาบอกว่าเห็นเป็น29นะคะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ ก่อนที่ว่าจะให้นยาส่องนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะนยาก็มีโชคลาภกับกบด่างนะคะ
เลข2นี่ผมก็ว่าเห็นชัดเจนอยู่เลข2
สำหรับ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าก็ สายตาใครมันเนาะท่านผู้ชมไม่เหมือนกันนะคะ มองตัวเลข อาจจะแตกต่างจุดกันไปเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อาจจะมองไม่เห็นจุดที่นยาชี้บอกนะคะ เดี๋ยวมินจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็น2992นะคะท่านผู้ชม
บ่เพิ่นเห็นอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าเห็นตรงหัน29แต่ว่านายย่าเห็นทั้งหมดจักตัวครับอยู่ในกบนี่ครับเห็นตัวเลข
ตรงนี้เนาะ
ตอนเพิ่นขาวบ่ทันแห้งเมื่อวานเห็น2 4เห็นเก้าอยู่บนนี้แล้วบนเพิ่นบอกจ้ะ
เอาวางหันเป็น
บนนี้เนี่ยเห็นเลข2มาบนนี้เห็นนู่นๆเป็นเลขเก้านี่
ครับ
มันสิเป็นหัวของเพิ่นลงมาหางยาวนะ
โอ้
จ้ะ
แต่ว่าในขณะนี้มื้อนี้เห็นจักตัว
เห็นอยู่2 9ค่ะ
เห็นแค่29เนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วก็คือ29เนาะค่ะเนาะนายาแต่ว่าก่อนหน้านี้นายาบอกว่าเห็น429
จ้า แม่นเห็นสองอยู่ทางพี่ก่อนเพิ่นสิขาวนะ
ค่ะ
อันเห็นสองทางนี้เห็นสี่แล้วมาเห็นเก้าบ่อนเพิ่นบอกว่าหั่น
ค่ะ
แต่ว่าคันชัดเจนนี่ก็ต้องเป็น29คือของมื้อนี้เนาะนายาเนาะ
จ้าจ้า
อืม นี่ก็คือกบตัวเก่านะคะท่านผู้ชมที่แอดมินได้มาติดตามให้ดูตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ ตอนนั้นนะคะก็เป็น
เพิ่น
เป็นดำๆด่างๆเนาะ
ออกสีดำ
ดำๆด่าง
ตัวเลขชัดเจน
นี่เพิ่นสีดอนขึ้นแล้ว
ๆแต่ว่าตอนนี้นะคะออกเป็น หม่นๆนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ดำเหมือน ไม่ได้ดำเข้มๆ
ออกสีเทาๆ
ออกสีเทาๆนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าจะไปหาขาว
เหมือนจะเริ่มแบบว่าปรับสีผิวให้สว่างขึ้นให้ขาวขึ้น
แม่น
เพิ่นสิเป็นขาวคืนแล้ว
จะเป็นขาวขึ้นแล้วนะย่าว่าที่เพิ่นเคยขาวนี่เคยดำนี่เพิ่นมันเป็นจักเทื่อแล้วนะย่า
เนาะค่ะ
เป็นสองรอบแล้วค่ะ
สองรอบแล้วบ่แสดงว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามเป็นบ่คันขาว
บ่สองรอบนี่ค่ะ
โอ้สองรอบนี้
จ้ะ
อืมนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะส่องดูเอาเองนะคะท่านผู้ชมก็ลองส่องได้นะคะ
แต่ว่าคันวันที่หนึ่งนี่เลขเพิ่นสิชัดเด้ไผสิมาเบิ่งหลายคนนะ
โอ้วันที่หนึ่งนี่
อืม
จ้าวันที่หนึ่งเลขเพิ่นสิขึ้นชัด
อ๋อ
กับมื้อนั้นก็วันที่16แล้วเพิ่นขึ้น ผู้คนเพิ่นสิชอบมาเบิ่งตอนเที่ยงนะคะ
โอ้มันจะมีเวลาวันนี้เนาะมันจะไปหาท่านเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
<laughs>
ครับถ้าสั่นแสดงว่าเฮาก็ต้องได้คือกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า ป้าน้อยต้องไล่ไปหาพ่อเทืองคือเก่า เนาะ
เดี๋ยวสิโทรบอกดอก
ครับ
เห็น
ลูกน้อย ให้เพิ่นกินนมเพิ่นก็นอน
โอ้นายย่าฝันว่าได้ลูก
แปลว่าได้บ่แปลว่าเลขเข้าบ่
โอ้นายย่าฝันว่าได้ลูกน้อย
จ้าให้เพิ่นกินนมกินแล้วเพิ่นก็นอน
ลูกน้อยนี่แม่หญิงผู้ชายคะนายา
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะค่ะเนาะ
มันเลขเข้าแล้วบ่เห็นบ่ <laughs>
<laughs> ถ้าแม่มันสิแม่นตัวใดแล้วนะนายย่า
จักแล้ว
มันสิสองเก่านี่บ่ได้แม่นตัวที่นายย่าเคยบอก ตัวนายย่าที่เคยบอกนั่นบอกตัวใดก็เหรอ
คันแป้เป็นอันคันแป้เป็นเขมรเพิ่นสิว่า91นะลูกน้อยคันกินนมนะ
อ๋อ
คันแม่นแป้ลาวก็51ตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้ก็เป็น5191
จ้า5191
แต่อยู่ในตัวกบนี่ก็เห็น29ครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าหนูถามใหม่เนี่ยค่ะนายาตัวที่ว่านายามัก ในใจอยู่แล้วสามคุมอะนะคะตัวใดนะคะ
สามกลุ่มบ่
แม่นค่ะ
จักสิว่าตัวใดมันบ่มีเงินซื้อ <laughs>
บ่แม่นนะคะที่ว่าหนูไปถามนายามื้อนั้น
ก็มักซื่อๆล่ะก็มักว่าสิซื้อ29ซื้อเล่นๆไปกับ51นั่นล่ะ
อืม
มาถึงมื้อนี้บอกง่ายๆคือนายย่านี่มักส่วนตัวก็คือ29กับ 51
จ้า ก็ บ่แม่นว่าถิ่มก็มักตลอดนะสามขุมนี่สิบ่ถิ่มเลยนะคันมักแล้ว
ครับ
คือสิซื้อ
อืม
อ๋อ
24 49 29นี่เท่ากันหมดจังซี้นะ
ครับอ๋อ
อืมเนาะค่ะเนาะ
สิบ่ว่างเลยนะ แต่งวดของหันมาซ่อนตัวเลขมันออกแล้ว เลยว่าโอ้มันสิออกอยู่บ่ก็บอกกับแฟนอยู่ว่ามันออก83แล้วสิซื้อ38ก็ลืมไปเลยแบบบ่สนใจเนาะเลขมันออกแล้ว
แม่นมันก็ใส่ใจแน่บ่ใส่ใจแน่เนาะ
หวยกันงวดนี้มาอีกเป็นตาเงิดได้นะยา
เอาบอกไม่อันเลข3ตัวที่ให้ไปงวดก่อนนี่5 FC เพิ่นเขาบ่เบิ่งใหม่เพิ่นพอได้เบิ่งคลิปนั่น เพิ่นอาจจะบ่ฮู้มันมีตัวใดแน่ก่อนที่นายาให้ไปงวดนั่นแหมมื้อนั่นแหม
มันมี38 48กับอีหยังเนาะตัวหนึ่ง
4
43 43 48 38
อ๋อ43 48 38ครับท่านผู้ชม
จ้า
แต่ว่าส่วนตัวนายานี่มักก็คือ15 19กับ42เนาะ
29
29 29กับ 42ครับ15
42
29กับ42
สามขุม
สามขุม
สามคุ้มมันมี49 29กับ24
ค่ะ แต่ว่าโตที่นายามักในตอนนี้เลยก็คือ15 29แม่นบ่คะ
จ้า
แล้วก็ตัวใดอีกคะนายา
นะครับ
49
49
49เนาะคะเนาะ
24
24
โอเค
คือสิบ่ถิ่มเพิ่นนะสามคุ้มนั่น
มี อ๋อ
<laughs> เศร้าถิ่มแล้ว
ทีมมาได้ออกวันนั้น
ถิ่มบ่ได้ออกบัดนั้น
เอา
นี่นะคะท่านผู้ชม
หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะถูกใจบ่หลายกันหน่อยนะครับเนาะตัวเลขที่พอเที่ยงพาท่านผู้ชมมาส่องบ่ว่าจะเป็นน้ำกบด่าง เพราะว่านายาเพิ่นว่าคันใกล้ๆมืออีหลีเพิ่นจะให้จะเห็นชัดเจน
เดี๋ยวจังคอยโทรมา มือเลขออกเลย
ครับผม ฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับจะมี 29หรือว่าหาหรือว่า1
2 โมง 3 โมงก็ได้
1 5แล้วก็42 49
2-3 โมง
2-3 โมงก็โทรมา
แม่แน่นอนนะย่าเนาะ
จ้า
49 42 29 15ครับ
จ้า
4ชุดนี่ ครับผมเอาสุดท้ายนี้ก็จะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาชม
วางลงสิก็แนมเห็นสัตว์อยู่เด้นี่ 29นี่
เขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ขอให้ทุกท่านที่เขามาชมในช่องสตาร์ดา channel พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะให้มันหมานกันสู่ทุกคนครับผมคลิปนี้พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับขอบคุณนายาครับขอบคุณนายาครับที่ให้ข้อมูลดีๆเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าของเพิ่นจะออกเป็นมันมูลนะครับท่านผู้ชมเป็นมวลเป็นสีเทาต่อไปจะเป็นขาว ก็ยังอยู่น้ำลุงดีดหรือว่าน้ำนานิดนั่นต่อไปเขาจะ ออกเป็นดำครับผม
นี่วางลงสิเห็น29ชัด
แม่นว่านายา
ๆ